Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ นะ เมตตา โม กรุณา พุทธ ปาณี ทา ยินดี ยะ เอ็นดู มะ คือตัวกู อะ คือคนทั้งหลาย อุ เมตตา แก่กู สวาหา นะโม พุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ